หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
หอมทน
หอมอึด
หอมนาน
พัดสันน้ำหอมสกัดจากดอกไม้และพืช ของดีพลูตาหลวง หอมสุดแดนสยาม กลุ่นกลิ่นหอมฟุ้ง จรุงกลิ่นจากภูมิปัญญาไทย น้ำหอมที่ไม่เหมือนใคร ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย ใช้สำหรับประพรมร่างกาย หรือใช้เป็นเครื่องหอมสำหรับบูชาก็ได้เช่นกัน พัดสันน้ำหอมสกัดจากดอกไม้และพืช ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน พัดสันน้ำหอมสกัดจากดอกไม้และพืช จากภูมิปัญญาไทย เทียบเกรดไฮโซ